ภาคเอกชนหนองบัวลำภูเริ่มขยับนับหนึ่งเตรียมธงรอรับครม.สัญจร ที่คาดว่าจะเป็นครม.สัญจรครั้งแรกในรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ปลายปีนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาณ ห้องประชุมอาคารมูลนิธิร่วมน้ำใจลิ้มชัยอุทิศ อำเภอเมืองหนองบัวลำภู องค์กรภาคเอกชนจังหวัดหนองบัวลำภู นำโดยนายวิสูตร คำอินทร์ ประธานหอการค้าจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมด้วยนายมนัสชัย สกัดกลาง ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดหนองบัวลำภู นายสุดใจพนมเขต นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดหนองบัวลำภู ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดหนองบัวลำภู ประธานสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดหนองบัวลำภู ประธานสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์จังหวัดหนองบัวลำภู ประธานชมรมโรงแรมที่พักร้านอาหารจังหวัดหนองบัวลำภู พ่อค้าคหบดี อดีตสสจังหวัดหนองบัวลำภู และคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมประชุมปรึกษาหารือเบื้องต้นในหัวข้อ มิติการขับเคลื่อนและพัฒนาจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อเสนอต่อส่วนราชการและคณะรัฐมนตรีสัญจร ครม.สัญจร ที่จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นครั้งแรก ภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้ นายวิสูตร คำอินทร์ ประธานหอการค้าจังหวัดหนองบัวลำภูกล่าวภายหลังการประชุมปรึกษาหารือขององค์กรภาคเอกชนจังหวัดหนองบัวลำภู หลังทราบข่าวว่ารัฐบาลชุดใหม่ ภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 จะมีการประชุมครม.สัญจรต่างจังหวัดเป็นครั้งแรกในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีรายได้ประชากรต่อหัวต่อคนน้อยที่สุดในลำดับท้ายๆสุดของประเทศ โดยในวันนี้เป็นเพียงวันแรกเพื่อจะกำหนดกรอบและแนวทางว่าจะนำเสนอประเด็นปัญหาที่ผ่านมาของจังหวัดหนองบัวลำภู หลังจากจัดตั้งเป็นจังหวัดหนองบัวลำภูได้ 30 ปีแล้ว อะไรคือจุดอ่อน จุดแข็งที่จะร่วมพัฒนาไปข้างหน้า ซึ่งเป็นความต้องการของภาคเอกชน หลังจากนั้นการร่วมประชุมภาคเอกชนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อกำหนดกรอบแนวทางข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนมาร่วมกัน สรุปเป็นแนวทางซึ่งยังไม่ได้ข้อสรุปแต่เป็นเพียงวางแนวทางไว้กว้างๆก่อน และจะทำการประชุมอีกครั้งในเร็วๆนี้ นายวิสูตร ประธานหอการค้าจังหวัดหนองบัวลำภูยังได้กล่าวว่า การมาประชุมสัญจรครม.ของรัฐบาลชุดใหม่ที่จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นเรื่องที่ดีสำหรับจังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งภาคเอกชนของจังหวัดหนองบัวลำภูจะเป็นกลไกหนึ่งที่จะช่วยขับเคลื่อนจังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมกับส่วนราชการ จึงได้นัดหมายมาคุยและปรึกษาหารือกันว่า เราจะเตรียมการต้อนรับคณะรัฐมนตรีสัญจรอย่างไรในเบื้องต้นหลักๆก็มีคุยกันในเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องการคมนาคม สถานที่ท่องเที่ยว เรื่องเกษตร เรื่องน้ำ เกี่ยวกับเรื่องสินค้าโอท็อปในจังหวัดหนองบัวลำภู ในเบื้องต้นได้คุยกันไว้เพียงแค่นี้ จังหวัดหนองบัวลำภู พื้นที่ส่วนมากประมาณ 60-70% เป็นพื้นที่เกษตร ประชาชนพี่น้องหนองบัวลำภูจะเป็นเกษตรกร ดังนั้นปัญหาเร่งด่วนของทางจังหวัดหนองบัวลำภูคือ เรื่องพืชผลทางการเกษตร ปัญหาแหล่งน้ำที่จะมาช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร หอการค้าจังหวัดหนองบัวลำภูมองว่าจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและเชิงวัฒนธรรมมากมาย อยากให้จังหวัดหนองบัวลำภูมีแลนด์มาร์คแห่งใหม่สัก 2-3 ที่ ซึ่งขณะนี้ทางหอการค้าจังหวัดหนองบัวลำภูกำลังผลักดันให้มีแลนด์มาร์คแห่งใหม่ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาทางภาคเหนือ ผ่านจังหวัดหนองบัวลำภู ตามเส้นทางหมายเลข 210 จะไปเที่ยวงานพืชสวนโลกในปีพ.ศ. 2569 เป็นเรื่องที่เราอยากได้มากที่สุด สำหรับสถานที่แลนด์มาร์คที่อยากให้มีขึ้น ซึ่งสถานที่อีกแห่งหนึ่ง ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู และโยธาธิการและผังเมือง มองไว้ว่าน่าจะเป็นสนามพระนเรศวรมหาราช ออกแบบจำลองไว้เป็นหอหลา เป็นชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่ เป็นพื้นที่สกายวอล์ก เป็นลานขายสินค้า วัฒนธรรม โอท็อป คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวก่อนที่จะขึ้นหอหลา ก็จะได้แวะนมัสการสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก่อนแล้วค่อยจะชื่นชมกับสินค้าโอท็อปซึ่งจะเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ผ้า หรือสินค้าทางการเกษตรของจังหวัดหนองบัวลำภู แล้วก็จะเดินทางไปจังหวัดอุดรธานีชมพืชสวนโลกต่อไป ส่วนทางด้านนายมนัสชัยสกัดกลาง ประธานสภาอุตสาหกรรมหนองบัวลำภูกล่าวว่า ถ้ามองจังหวัดหนองบัวลำภูในภาพรวมตอนนี้เราก็อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายของรายได้ เพราะส่วนใหญ่ประชากรจะเป็นเกษตรกรเสียส่วนใหญ่ หากเรามองเรื่องการพัฒนาไปข้างหน้าก็จะเป็นเรื่องของการแปรรูป มีภาคอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการแปรรูปมา และสิ่งสำคัญปัญหาที่พบก็คือเรื่องผังเมืองที่ยังไม่เรียบร้อยทำให้นักลงทุนนักธุรกิจไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในไม่กล้าที่จะลงทุน เพราะว่าผังเมืองยังไม่ชัดเจน ซึ่งตอนนี้ทั้งหอการค้าสภาอุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมและท่องเที่ยว ภาคเอกชนกำลังผลักดันอยากให้ผังเมืองออกมาอย่างชัดเจน ในการที่จะพัฒนาบ้านเมืองต่อไป นายมนัสชัยกล่าวทิ้งท้าย
ติดตามจำนวนมากนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้กับผู้ประกอบการด้านที่พักร้านอาหารจะมีลูกค้าและมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ คือผมขออนุญาตเรียนนี้ครับ จังหวัดหนองบัวลำภูเรา พื้นที่โดยส่วนมากประมาณ 60-70% เป็นพื้นที่เกษตรนะครับ ประชาชนพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ยส่วนมากจะเป็นอาชีพเกษตรกร เพราะฉะนั้นปัญหาเร่งด่วนของพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภูก็คือเรื่องเกษตร พืชผลทางการเกษตร เรื่องน้ำนะครับ ปัญหาแหล่งน้ำที่จะมาช่วยในเรื่องของ พืชผลทางการเกษตร เพื่อเพิ่มมูลค่าของพืชผลทางการเกษตรครับ ในส่วนของหอการค้าจังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับว่า รายได้ประชากรต่อหัว GDP ของจังหวัดหนองบัวลำภูเราอยู่ลำดับลังท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นหอการค้าเองเรามองว่าทำอย่างไร ชาวจังหวัดหนองบัวลำภูเราเนี่ยถึงจะสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้น และยกระดับ GDP รายได้ของประชากรขยับขึ้นมาไม่ลังท้ายนะครับ หอการค้าเราเลยมองว่านะครับหนองบัวลำภูเราเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ แล้วก็มี เชิงวัฒนธรรมอยู่มากมายนะครับ เราอยากให้ หนองบัวลำภูเนี่ยมีแลนด์มาร์คแห่งใหม่เพิ่มขึ้นอีกสัก 2-3 ที่ ตอนนี้หอการค้าเรากำลังผลักดันในเรื่องของการจัดสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางลงมาจากทางภาคเหนือผ่านจังหวัดหนองบัวลำภูจะไปเที่ยวงานพืชสวนโลกในปี 2569 เพราะฉะนั้นเร่งด่วนที่สุดที่เราอยากได้ก็คือเราอยากได้สถานที่ท่องเที่ยวคือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ตอนนี้เราคุยกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกับโยธาธิการและผังเมือง เรามองไว้ที่สนามนเรศวรครับ ก็คือเส้น 210 เราออกแบบจำลองไว้เป็นหอหลานะครับ เป็นลักษณะของหอหลาคือเป็นชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่ โดยฐานหอหลาเนี่ยจะเป็นพื้นที่สกายวอล์กแล้วก็เป็นลานขายสินค้าวัฒนธรรมโอท็อปนะครับ ก็จะเราคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวก่อนที่จะขึ้นหอหลาก็จะแวะสักการะองค์สมเด็จพระนเรศวรก่อนนะครับ แล้วก็มา ชื่นชมกับสินค้าโอท็อปไม่ว่าจะเป็นพวกผ้าหรือสินค้าทางการเกษตรของจังหวัดหนองบัวลำภูเรานะครับ แล้วก็ เที่ยว ชิงช้าสวรรค์เรา แล้วก็เดินทางไปพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีต่อไปครับ
ครับก็ถ้ามองในภาพรวมของหนองบัวลำภูนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายในเรื่องของรายได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะประชากรจะเป็นเกษตรกรส่วนใหญ่ ซึ่งเรามองว่าการที่จะพัฒนาไปข้างหน้า ก็ต้องเป็นเรื่องของการแปรรูป หรือมีภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการแปรรูปมานะครับงั้นสิ่งสำคัญตอนนี้ปัญหาที่พบสำหรับหนองบัวลำภูเองก็คือเรื่องของการผังเมืองนะครับที่ยังไม่เรียบร้อยก็ทำให้นักลงทุนหรือการที่จะลงทุนของนักธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกและภายในจังหวัดเองก็ยังไม่กล้าที่จะลงทุน เพราะว่าผังเมืองยังไม่ชัดเจนนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางสภาเองนะครับอุตสาหกรรมเองแล้วก็ภาคส่วนเอกชนเองไม่ว่าเป็นหอการค้าก็ต้องช่วยกันผลักดันให้เกิด
supatcharagan kaewsing ภาพและข่าว เพนภารับซ้ายขวารายงานข่าวจากจังหวัดหนองบัวลำภู